ก่อนอื่นนะคะ ให้เลือกกระดาษเป็นแบบ1ต่อ1นะคะ แล้วก็เลือกสีพีชนะคะ เอาแบบเข้มหน่อยนะคะ แล้วก็ให้วาดเป็นหยดน้ำคว่ำนะคะ ไม่ต้องให้ยาวมากนะคะ แล้วก็เติมสีลงไป จากนั้นเลือกสีพีชอีกโทนหนึ่งนะคะ ที่อ่อนกว่า แล้วก็เติมสีลงไปนะคะ จากนั้นให้ใช้เป็นบรัชนะคะ แล้วก็เป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็ปัด ทำให้มันดูเข้มขึ้นนะคะ เป็นเงาตรงนั้น จากนั้นก็ไล่ให้เป็นสีอ่อนมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ข้างบนค่ะ ให้ดูสว่างเป็นเงากระทบนะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใช้เป็นอีกกลีบหนึ่งนะคะ ใช้เป็นเส้นบางหน่อยให้เป็นตัดกันนะคะ ตัดกันระหว่างสองส่วน แล้วก็เอาเป็นเส้นหนาเพิ่มมาอีกนิดนึง แล้วก็ไฮไลท์ไปนะคะ แล้วก็อ่อนไปอีก ตรงนี้ต้องให้มันสว่างมันจะได้แยกเป็นกลีบกันนะคะ ต้องค่อยๆปัดนะคะ ไม่งั้นมันจะแยกสีกัน แล้วเราก็จะไล่สีอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนกับอันกลีบแรกนะคะ โอเค ไล่อ่อนไปเรื่อยๆ ส่วนที่เลยไปไม่เป็นไรนะคะ สามารถใช้ยางลบเนี่ยไปลบได้นะคะ ทีหลัง แต่เราต้องปัดให้ครบส่วนนะคะ อันนี้สังเกตเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยจะลากแล้ว แล้วก็มันจะแยกชั้นกันนะคะ ก็จะไม่สวย แล้วก็ให้เราค่อยๆปัด แล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตอนนี้เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มแยกเป็น2อันแล้วนะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นเราก็จะไฮไลท์ต่ออีกนะคะ ที่ส่วนโค้งด้านซ้ายนะคะ ให้มันเป็นเงามา มันก็จะสะท้อนแสงเป็นสีขาวๆ โอเค ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำใบนะคะ แล้วก็จะทำให้มันแหลมนะคะ โอเค